โอเค เรากลับมากันใหม่นะครับ พอดีเมื่อกี้นี้ ผมต้องขออภัยด้วย driver กล้องมันไม่ลง เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ ครับ กลับมากันต่อนะครับ ตอนนี้เรามาดูที่ บนเนื้อพระนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นไม่ชัดเจนเนี่ย บอกผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้เป็นส่วนๆ ให้เพื่อนๆได้ ช่วยกันดูนะครับ ช่วยกันพิจารณา นี่นะครับ ถ้าเราเห็นในจอ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเห็นกันชัดไหม เดี๋ยวผมลองขยับ ซูมให้มันชัดขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง โอเค นี่นะครับ เราจะเริ่มดูจาก มุม ซ้ายด้านบนนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ขยาย ตอนนี้ผมใช้เลนส์ธรรมดาอยู่นะครับ ใช้เลนส์ที่ กำลังขยาย อยู่ที่ประมาณ น่าจะ3ตัวเลนส์ซูมอ่ะตอนนี้30แต่ตัวกล้องผมคูณไปอีก10นะครับก็เป็น300เราขยาย เดี๋ยวผมขออนุญาตหา ตลับเมตรวัดให้เพื่อนๆดูเลยว่าตอนนี้ในโฟกัสที่ผมยังไม่ปรับเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราดูจากตลับเมตร ประมาณ5มิลนะครับ 5-6 มิลนะครับ6 มิลจากบนองค์พระ เดี๋ยวเราก็ดูตามไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่าไม่ต้องดูพิมพ์กันดีกว่ามั้งเรามาดูที่ เนื้อจริงๆกันเลย เดี๋ยวเริ่มต้นจาก เม็ดมวลสารสีเขียวนี้นะครับ โอ้โหสัญญาณหลุด เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะครับขอ กล้องเข้ามาก่อน สงสัยต้องขออภัยเดี๋ยวต้อง กลับเข้ามาใหม่อีกรอบนะครับสัญญาณกล้องหลุด